ผมเชื่อว่าก้าวไกลอ่ะยังสู้ผมไม่ได้ยังห่างชั้น เพราะว่าผมยังหาผลงานก้าวไกลไม่เจอเลยอ่ะสุราก้าวหน้าก็ทำไม่สำเร็จแก้รัฐธรรมนูญก็ทำไม่สำเร็จมีเรื่องไหนสำเร็จบ้างอ่ะเรื่องลวนลามทางเพศเนี่ยสำเร็จแม้ผมจะไม่ใช่คนดีถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะส่วนเลวก็มีแต่ส่วนเลวเอาไว้ใช้กับคนเลวพวกรัฐมนตรีชั่วๆอดีตนายกชั่วๆเนี่ย ผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วเดิมทีก็เข้าใจว่าทีมงานของคุณทักษิณเนี่ยน่าจะมีความรู้มากกว่านี้ไปไปมาๆเนี่ยถ้าเทียบกับลุงตู่ยังห่างประมาณเกือบสิบเท่าอ่ะดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณเศรษฐาหาเสียงไว้แล้วก็ทำไม่ได้หรอกเพราะกฎหมายไม่เอื้อเนื่องจากว่าไม่มีความรู้จึงพงพงพงไปอยากให้ได้คะแนนเสียงแล้วพอประชาชนเลือกเยอะประชาชนก็อยากได้แล้วสุดท้ายทำไม่ได้เนี่ยเขาก็ด่าพ่อเอา ผมมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์นะอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อแล้วก็อดีตหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์
คิดถึงไหมพี่
คือความจริงอ่ะชีวิตคนเรากับการเมืองมันแยกกันไม่ออกหรอกต้องเข้าใจว่าการเมืองมันคือต้นกำเนิดของทุกอย่างชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนขึ้นอยู่กับการเมืองถ้าการเมืองดีการเมืองสุจริตการเมืองมีสมองก็จะทำให้บ้านเมืองดีขึ้น
แล้วตอนนี้พี่ว่าการเมืองดีไหม
การเมืองไม่ดีสเปะสปะเนื่องจากว่าผู้บริหารชุดปัจจุบันองค์ความรู้ไม่พอเดิมทีก็เข้าใจว่าทีมงานของคุณทักษิณเนี่ยน่าจะมีความรู้มากกว่านี้ไปไปมาๆเนี่ยถ้าเทียบกับลุงตู่ยังห่างประมาณเกือบสิบเท่าอ่ะคือลุงตู่ว่าว่าไม่ดีแล้วพอมาเปรียบเทียบกับสิ่งที่แย่กว่าเนี่ยลุงตู่ดูดีขึ้นมาเลย ผมก็หมดบ้านไปหนึ่งหลัง <laughs> หมดรถไปหนึ่งคันช่วงโควิดไง ถูกดำเนินคดีไหมก็ถูกดำเนินคดีมาประมาณหกคดีด้วยกันในช่วงที่สี่ปีที่เป็นสส ผมว่าผมทำงานคุ้มมันมีโปรเจกต์หนึ่งก็คือจะซื้อเครื่องบินฝูงใหญ่สามสิบแปดลำ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันล้าน ผมเป็นคนตรวจสอบที่อู่ตะเภาเองอภิปรายอยู่คนเดียวอภิปรายเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นฝ่ายค้านอิสระเนื่องจากว่ารัฐบาลเขาไม่ให้อภิปรายเพราะเขาจะซื้อถูกป่ะ แต่ส่วนฝ่ายค้านไม่ค้านเพราะว่าฝ่ายค้านในปีที่แล้วเนี่ยก็คือพรรคเพื่อไทยเดิมที่เป็นคนจัดซื้อเครื่องบินปีสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าที่มีปัญหาอยู่ขาดทุนจนถึงปัจจุบัน
แสดงว่าเราก็ save งบประมาณของชาติ
แสนห้าหมื่นหกพันล้านด้วยฝีมือสสคนเดียว ผมเชื่อว่าก้าวไกลอ่ะยังสู้ผมไม่ได้ยังห่างชั้นเพราะว่าผมยังหาผลงานก้าวไกลไม่เจอเลยอ่ะสุราก้าวหน้าก็ทำไม่สำเร็จ แก้รัฐธรรมนูญก็ทำไม่สำเร็จ มีเรื่องไหนสำเร็จบ้างอ่ะ เรื่องลวนลามทางเพศเนี่ยสำเร็จ
ฝ่ายค้านอิสระนี่มันจำเป็นกับการเมืองไทยไหม
คือความจริงมันจำเป็นเพราะว่าต้องเข้าใจว่ามันมีผลประโยชน์มาล่อจาล่อตาล่อใจผมทำแต่ละเรื่องเนี่ยมีคนมาเสนอผลประโยชน์ให้ทุกอย่างเพียงแต่ว่าเราต้องแยกแยะว่าเราต้องการฐานะที่มันเยอะขนาดนั้นหรือเปล่าได้มาพันล้านสองพันล้านหมื่นล้านสุดท้ายเนี่ยนักการเมืองเอาไปทำอะไรครับ นักการเมืองที่โกงไปประมาณหมื่นสองหมื่นสามหมื่นล้านเอาไปทำอะไรเอาไปซื้อเสียง สุดท้ายซื้อเสียงเสร็จปุ๊บหมด พอหมดถูกดำเนินคดีก็ต้องหนี ติดคุกชีวิตบั้นปลายก็ต้องหนีอ่ะตัวอย่างก็มีอยู่ที่ชั้นสิบสี่ไง สมมุติถ้าได้นักการเมืองที่ดีผู้บริหารประเทศที่ดีที่ทำให้เศรษฐกิจดีผมก็ทำธุรกิจผมก็กำไรฮะ
อ่า
แต่ถ้าสมมุติถ้าเราได้นักการเมืองไม่ดีผู้บริหารประเทศไม่ดีนายกไม่ดีแล้วมันตีโง่
อืม
ประเทศก็ชิบหาย
อืม
เราเป็นนักธุรกิจเราก็เจ๊งไปด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาทำเอง
ทำพรรคไทยศรีวิไลย์ต่อหรือว่าเราจะไปรวมกับพรรคใหญ่
ถ้ารวมพรรคใหญ่พรรคใหญ่มีคนเก่าคนแก่เยอะ แล้วก็ความคิดอาจจะสวนทางกันเพราะต้องเข้าใจว่าคนแก่เนี่ยเข้าไปโกงเต็มที่เพราะว่ากูช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วแต่สมมติถ้าเป็นวัยหนุ่มๆเนี่ยมันจะไม่กล้าโกงเพราะว่ากลัวติดคุกนานเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงประมาณสามปีที่เหลือเนี่ย ผมก็จะดำเนินคดีไอ้พวกรัฐมนตรีกับไอ้พวกนายกที่ขี้โกง
อืม
ให้หมดเลย ไม่ให้เหลือเลยแม้แต่คนเดียว
อืม
เออก็เลยจะบอกท่านรัฐมนตรีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องให้ขออนุมัติงบสร้างเรือนจำเพิ่มเติม
ขอสามคำได้ไหมให้กับการเมืองตอนเนี้ย
โคตรเฮงซวย